สวัสดีค่ะ แอมมี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์อาหารเสริมค่ะ ชื่อกลูต้าฟรุ๊ตตี้นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หลายคนจะสงสัยว่ากลูต้าฟรุ๊ตตี้เนี่ยมันดีกว่ากลูต้าชนิดอื่นๆยังไง จะบอกว่ามีเป็นส่วนผสมของ superfood ค่ะ ถึง 5 ชนิดด้วยกัน ก็จะเป็นโกจิเบอรี่ สารสกัดจากเมล็ดองุ่น สารสกัดจากมะเขือเทศ มีทับทิมญี่ปุ่น แล้วก็จะมีอะเซโรล่าเชอรี่นะคะ ตัวนี้ช่วยในการดูดซึมของสารอาหารได้รวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากกว่าผลไม้ชนิดอื่นๆเลยนะคะ แล้วก็ข้างในค่ะของตัวนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในจะมี 30 เม็ดทานแค่วันละ 1 เม็ดเท่านั้นเองนะคะ เห็นผลได้ภายใน 7 วันเลยเนี่ยตรงนี้ผิวขาวขึ้นมากเลยค่ะ ก็เมื่อก่อนหน้านี้ไปเดินทูบมานะคะ เดินทูบตากแดดร้อนๆเลย ก็ได้เป็นตัวกลูต้าฟรุ๊ตตี้เนี่ยช่วยไว้ทำให้ผิวขาวขึ้น ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้เพื่อนๆได้ทราบด้วย ก็ยังไงก็ฝากเป็นตัวกลูต้าฟรุ๊ตตี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ